ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับ วันนี้อยู่กับเกม HoN นะผม กับฮีโร่ Chronos หายหน้าหายตาไปนานนะฮะตัวนี้ วันนี้ก็เป็นเกม 4-5 นะครับผม
This is not right.
ก็ ตัดมาทีที่ 16 Chronos kill ไปแค่
This is not right at all.
3 ตัวครับ ตาย 1 assist อีก 1 นะครับ ก็ 16 นาที kill 3 ตัวก็ไม่ได้หวือหวาอะไรในช่วงต้นเกม แต่จากกันเนี้ยของจริงเนี่ยวันนี้ก็เป็นสายแบบว่าเน้น damage จ๋าเลยนะครับ ก็จะมีกันเบดอาร์เทลี่บัสมิธนะ ครับฝ่ายตรงข้ามครับ
Stop or be swept away by my fury.
มีเมดเบนแม็กมัดลิงโนแมดนะครับ แล้วก็ด็อก
I will not look the other way this time.
เตอร์นะฮะ ขอ อนุญาต pause ก่อนอื่นสวัสดีเพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะอ่าน story ฟังนะครับ story ของ Chronos ค่อนข้างน่าสนใจนะครับอ่ะ Chronos เนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของชาวลีเจียน ที่ใฝ่ฝันจะสร้างกองทัพนักรบ เพื่อแทนมนุษย์ที่สูญเสียเลือดเนื้อไปในสงคราม Chronos เป็นสิ่งเดียวที่ถูกสร้างขึ้นและถูกพวก Hellborn นำวิญญาณที่ขโมยไปใส่ทำให้ Chronos มีชีวิตขึ้นมาและนับว่าเป็นเครื่องจักรที่ทรงอานุภาพที่สุดลีเจียนสร้างแต่ Chronos เอาวิญญาณชั่วไปใส่ อ้าว แล้วตอนนี้มันอยู่ฝั่งไหนวะ อยู่ฝั่ง Hellborn อยู่ฝั่งขวานะครับ อยู่ฝั่งขวา แปลว่าศัตรูสร้างแล้วเราเอาวิญญาณมาใส่ ก็เลยกลายเป็นฝั่งเราเฉยนะโอเคออกมาเป็น critical นะครับผมก็ฝ่ายเราเนี่ยจะเหลือ carry 3ตัว Blacksmith 1ฝ่ายตรงข้ามนะครับ carry 4 stun 1นะครับผม
This is my responsibility.
ก็รู้อยู่แล้วนะครับในบรรดา carry เนี่ย late game เนี่ย
You have no inkling of what you've done.
ภาษี เราก็ ดูดีสุดเนี่ยและสายที่เล่นวันนี้นะ บอกเลยว่าถ้าได้เปิดใครก่อนนะครับ ไม่มีใครรอด ต่อให้ เลือด 5,000 ก็ตามผมว่า 10,000ก็แตก
With me by your side, we shall not lose.
เพราะว่ามันออก critical ไง critical ก็คือถ้าขั้น 4 เนี่ย จะตี 10% ของเลือดสูงสุด เลือด 10,000 ตี 1,000 นะอะ เลือด
I tire of this futile conflict.
5,000 ตี 500อ่ะ แล้วบวก damage มันอีกนะครับ แล้วถ้าได้เปิดใครก่อนนะ ตายทุกตัวนะครับผม เรียบร้อยครับ เพื่อนเราตาย <laughs> แล้วไม่น่ารอดนะผมกัน เบส
This is not right at all.
ยังไง โอ้โห แตก หมดนะครับ
In the name of Zeus, cease or be destroyed!
ตอนนี้สกอร์ 18 ก็ต่อ 16 นะครับ 04
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เดี๋ยวท้ายเกมเนี่ย ถ้าผมไม่ลืมนะ เดี๋ยวมันเอาของอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวลองไปทดลองโง่ๆ ก็ได้นะครับถ้า
With me by your side,
มันเปิดใครก่อน เนี่ย
we shall not lose.
เลือดเท่าไหร่จะตายนะ แต่ถ้าโดนเปิดก่อนมันก็ เอ้า <laughs> เมดเบน
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เมื่อกี้กำลังจะง้าง ulti เลยนะครับ เจอกลับไปตีสวนนะครับ แล้ว stun รัวๆดวงโคตรดี skill หนึ่งก็คือสไลด์นะครับ skill 2 ก็
This is not right. This is not right at all.
ช่วยมี โอกาส 25% นะครับ ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเอง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
80% ของความเสียหายก็คือเป็น skill เด้งเลือดนั่นเองนะ แต่ก่อนรู้สึกว่าจะเด้งดีกว่านี้ด้วยนะแต่นี้รู้สึกว่า nerf มา 2-3 ปีแล้วมั้ง skill 3นะครับ skill ติดตัวนะครับทำให้การโจมตีมีโอกาส
I will not look the other way this time.
30% ที่ จะทำความเสียหาย 120 หน่วยนะครับ และ ทำให้เป้าหมายติด stun 1 วิ
You have no inkling of what you've done.
โอกาสจะติด stun เพิ่มเป็น 2.5 เท่านะครับ ถ้าเป้าหมายอยู่ใน โดม ถ้าเป้าหมายอยู่ในโดมนะครับ แล้วก็
With me by your side, we shall not lose.
จะไม่ทับซ้อนกับ การติด stun แบบอื่นถ้าออกค้อน stun ก็ stun อีก ไม่เกี่ยวกันนะครับตีในโดมก็โอกาส stun เยอะ แน่นอนครับ ulti ทุกคนรู้นะครับก็คือ โดมนั่นเองนะครับ ก็ คนที่อยู่ในโดมนะครับ ทุกคนจะขยับไม่ได้ ยกเว้นโคนอสเอง
This is not right. This is not right at all.
แล้วมีเอฟเฟกต์อื่นอีกไหมเนี่ย ก็มีแค่นี้แหละ ถ้ามีคาถาฟ้าจะเพิ่มระยะเวลาแสดงผลและลด cooldown เหลือ 120 วินะฮะ อันนี้ยังเอาไม่เต็มนะ เต็มเวลหน้า สามารถเดินผ่าน unit เคลื่อนที่เร็ว
This is my responsibility.
ก็ปกตินะ ทุกคนน่าจะรู้ นึกว่ามันจะเขียนละเอียดว่า เอ้ย ถ้าใครตีนอกโดม damage เท่าไหร่อะไรเงี้ย ตีในโดมไม่ <laughs> คนที่ตีในโดมได้คือ Chronos คนเดียว
This conflict will require a strong hand to resolve it. This is not right.
มาดู เกมต่อนี่ครับ
This is not right at all.
ถ้าคนสงสัยว่าพี่ถ้า Chronos โดม Chronos จะเป็นยังไง ก็ Chronos ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเคลื่อนไหวในโดมได้ สมมุติเซอร์ซี่ก๊อป Chronos และโดมอย่างเงี้ย Chronos ก็ขยับไม่ได้นะ
Stop or be swept away by my fury.
สไลด์มาครับ ตีโดม เบ๊ะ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 เรียบร้อยครับ
มันจังหอม
ด็อกเตอร์ก็เข้าไปช่วยอะไรไม่ได้ อ้าว และดูดกลับมา ยังไง หาเรื่องตายเหรอ ด็อกเตอร์ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องตาย หาเรื่องตาย อุ้ยทีเดียวยังไงสไลด์ต่อป่ะ
I will not look the other way this time.
ครับ ถอยมาก่อน mana ไม่พอครับ ด็อกเตอร์ ลูดมาครับ โอกาสสวนครับผม แล้วเปลี่ยนเป็นรองเท้า mana สไลด์มาตี
พี่บอกตรงๆ
เรียบร้
นี่มันทางของ
อย ดวงแม่งดีว่ะ แม่งติดตันรัวๆนะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
This is my responsibility.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย อาการเบบัสมิก็ด้านล่างไป สวยครับ ได้รูรีเจน
Regeneration.
โอ้ลิงวินวอล์กจะเกาะ
With me by your side, we shall not lose.
Chronos ต้องแบบว่าไม่เสกก็ใบนะ ถึงจะแบบ เอามันได้อะ ถ้าสมมติไปตีมัน มันก็โดมส่วนเราได้นะครับยกเว้นโดนเสกกับใบ แล้วฝ่ายตรงข้าม นะที่จะตีทีเดียวตายได้ก็จะมีโนแม่คนเดียว
This is my responsibility.
ตัวอื่นไม่น่าจะตี Chronos ทีเดียวตายได้นะ ยากมาก มันก็สวนเราได้ครับ ก็ต้องให้แมงมัดช่วย
You have no inkling of what you've done.
อะไรเงี้ยครับ กัน เบสเสียบ เบสวยครับ ได้อยู่ แล้วสไลด์มาตีเมดเบส ulti กันเบสหายแต่ว่าได้อยู่ ด็อกเตอร์ลูดมาครับบาสมิธมา stun ตีได้อยู่2ตัว
เด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปน้อง เออว่า patch ใหม่รู้สึกว่า power supply แพงขึ้นนะ เขาออก แค่อันนี้กัน
How can mortals wreak such destruction?
อย่างเดียวทั้งนั้นเลยอ่ะ ไอลูกกลมๆเนี่ย อ่านว่าอะไร mana battery เย็ดแค่อ่านออกด้วย <laughs> ไอสัตว์ดีนะสับง่าย เออ ตอนนี้เขาออกแค่ mana battery กันนะครับ power supply ออก
I tire of this futile conflict.
ราคามันแพง นะเราใช้ mana battery ก็พอแล้วนะครับ
With me by your side, we shall not lose.
ไอโน เมดเปิดดัดไป ยังไง แล้วเคาน์เตอร์ <laughs> ว้าวว้าวเหรอว้าวสไลด์ โอ้โห เรียบร้อยครับแบทสมิธได้ kill
Fools! You know nothing of war and bloodshed.
ตอนนี้สกอร์โดดไป9แล้วนะครับ จากที่เราเปิดมาเนี่ย เปิดคลิปมา kill แค่3ตัวนะครับ สกอร์ไม่ได้หวือหวาเนี่ยเพิ่งมาไหลปลายนะครับไหลกลางไหลปลายเนี่ยพอมี critical ก็ดูดีขึ้นมาเลย เพราะว่า cri
I will not look the other way this time.
damage แรงอยู่ แล้ว อ้าว แล้วไม่อัพ cri ให้เต็มเวล4หรอ อ๋อ ออกเป็น Wind Walk ก่อนนะฮะ Wind Walk แล้วก็ cri เวล2ตอนนี้มีโดมครับ สบายด็อกเตอร์ เก็บได้แบบ easy เอ้ย โอ้
This is my responsibility.
ย ถุยเฮียเดี๋ยวกูถุยคำพูดเมื่อกี้ออกก่อน <laughs> ว้าวเลยอ่ะ ช้า ช้าหนึ่ง step อ่ะ โอ้ยโดมฟรี
How can mortals wreak such destruction?
ช้า ช้าไป 0.2 วิแกนเบมีตัวทองนะครับ ตัวทอง Wind Walk อาเทลี่ออก critical เหมือนกันนะครับ คือ skill หนึ่งอาเทลี่เนี่ย มันไม่ติดสถานะอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเจาะเกาะหรือคีนะ มันก็จะเป็นแค่ damage ธรรมดานะครับนอกจากการตีสด แต่คีมันอาจจะได้ damage เยอะสุดแล้วในเม็ดตังเท่านั้น
This is my responsibility.
โอ้โห ตายครับ เจอ damage 2ทีบัสมิธเก็บลิงไปได้ครับ ด็อกเตอร์ลูดมาต่อแล้ว ยังไง โ Chronos โอ้
You have no inkling of what you've done.
โหเพื่อนตายครับผม ไม่มีโดมด้วยนะ ไม่มีโดมสู้ยาก ไม่มีโดมอาจจะสู้ไม่ได้
With me by your side,
ยังไงครับกันเบ ส
we shall not lose.
กันเบสเสียบด็อกเตอร์เลย แก้ทางได้อยู่ กันเบสเสียบด็อกเตอร์ไปครับผม สไลด์มาตีสวย
In the name of Zeus, Cecil be destroyed!
กันเบสได้ kill ครับ เมดเบน teleport หนี ไอ้กันเบสนี่ด็อกเตอร์เมดเบนเจอเสียบนี่เรียบร้อยเลยนะ หนี ไม่ออกนะ
I will not look the other way this time.
โอ้ยแมงมัด ออกอะไรวะแมงมัดออกดู
You have no inkling of what you've done.
ม็อก <laughs> น่าจะม็อกนั่นแหละม็อกหรือเปล่า
How can mortals wreak such destruction?
ไงแมงมัดของเราก็ไม่ไล่ตามนะรู้ว่าไม่มีโดมเอามันยาก ต้องให้กันเบสเสียบนั่น
I will not look the other way this time.
มาคิเวล3
How can mortals wreak such destruction?
เมดเบนบอกฟาร์มแป๊บ เมดเบนได้ขวางกระจายแล้วจะออก อะไร
Mortals should live in harmony with nature.
โนโซลแล้วเมดเบน จ้าเอเจอโนแมนครับเปิดดัตไป นี่เคาน์เตอร์ <laughs> ไอโนแมนขาวว่าวเลยว่ะ เคาน์เตอร์ไม่เคยโดนเลยอะ
This is not right.
รีบเคาน์เตอร์ ไป
This is not right at all.
โอ้โห กันเบสนะผมแห้งเลยครับ
This conflict will require a strong hand to resolve it.
เอ้ ย โอ้แมงมัดเอาเป็นม็อกนะครับ มี โดมน่าจะโซโล่สบาย
I tire of this futile conflict.
easy โดมก่อนเลย โดมก่อนเลยเดินไปโดมใกล้ๆเลยตีเฮ้ย <laughs> สามทีสัตว์
หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
แต่เพื่อความชัวร์เลยโดมดอกสุดท้าย เฮียเมื่อกี้เผลอไม่โดนอาจจะได้นะถ้าไม่ โดมอาจจะได้คิวด้วยซ้ำ
How can mortals wreak such destruction?
ถ้าดอกสุดท้ายติดตันน่ะ เชี่ยแม่งแรงชิบหาย3ทีได้ ก็อย่างว่านะครับ skill 3เนี่ยคือถ้ามันติดตันเนี่ยมันก็ได้ damage อีก120นะ มันก็แรง
This is not right.
ด้วยนะครับ แรง skill 3 ด้วย
This is not right at all.
เมื่อกี้มันก็ติดตันอยู่นะทีแรกอ่ะ
Stop or be swept away by my fury!
เมดเบนโดนมาแล้วด้วยครับเมดเบนมีนูโซน แต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อ Chronos นะครับ
This is my responsibility.
ว่าไงด็อกเตอร์เอานูหมดเลยว่ะนูนูนูทีเดียวจึกเอาไม่หนีแล้วพ่อ หนุ่มโอ้โหอะไรวะเนี่ย
Of this futile conflict.
อะไรวะเนี่ย
ตบกูยักลูก
ไอ Chronos มันก็ไม่ได้มีใบเบ้ยอะไรไม่ใช่เหรอวะ
How can mortals wreak such destruction?
มันก็เดินหนีนะมันก็ไม่ได้โดน stun นะมันยังเดินได้อยู่อ่ะ ulti ลูดทิ้งไปก็จบแล้วนะ โอ้โห แตกสองเฉย แรงจริงครับสายนี้ critical แบบสมิธบิงมา
I will not look the other way this time.
stun แจ๊แจ๊แจ๊อ๋อนิ่มๆวะ เอ้ยว่าไงไฟห้าเอาหน่อยโนแมด โนแมดก็เล่นสายเลือดนะเนี่ย จอแจ๊สองทีก็ตายแล้ว แมงมัดเรียบร้อยเลยครับ เจอกันเบส
How can mortals wreak such destruction?
เสียบ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบ เรียบ
You have no inkling of what you've done.
มาห้าก็ตบเรียบ สไลด์ไปครับ เบเอาเจอเคาน์เตอร์โดนแล้วเว้ยเคาน์เตอร์โดนแล้วเคาน์เตอร์โดนแล้วหัวไปทีนึง พูดถึงอนาเซอร์นะคอมนะครับวันนี้หรือเมื่อวานไม่รู้ดูโหนกระแส
I will not look the other way this time.
นะคอมเป็นโควิด ใช่ไหม <laughs> ยังหา บอกฝากอะไรถึงเพลงขับหน่อยเขาบอกอะไรนะไม่เป็นไรเลยสัตว์
Fools! You know nothing of war and bloodshed.
<laughs> ยังชอบ
มีอีกไหม
เฮ้ยโอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
This is not right.
เม็ดเบน พลาดไอ้น้องเม็ดเบนโอ้ยวืด
This is not right at all.
ไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
มาโอ้โห ดูเรือก่อนนะครับไม่ต้องกลับบ้านแล้วถ้าดูขนาดนี้ สบาย โอ เคเรือเต็มหลอด
How can mortals wreak such destruction? You have no inkling of what you've done.
อ้าวกันเบนครับเจอ ลิงกับเมดเบนไล่อยู่ครับผมเสียบลิงสวนแล้วไม่รอดครับเจอเคราะห์ อาร์เทลี่มีบทด้วยอาร์เทลี่
I will not look the other way this time.
จะออกอะไรจ๊ะ ซาเวดเหรอ สไลด์มาโดม
You know nothing of war and bloodshed.
อ้าวเหมือนจะตีคีฟนะพ่อหนุ่ม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ตีคีฟไอสัตว์อดีคีฟตีคีฟ เห็นเลือดคีฟลดไง
This is not right. This is not right at all.
อิมแล้วครับราชาผู้เป็นอมตะนะครับอิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ยังไงโอ้โหเอาไม่ได้ วะ
This is my responsibility.
เอาให้แมงมันช่วยสตันจริงๆนะครับถ้าไม่มีแมงมันตันเนี่ยตัวอื่นก็ถ้ามันมีโดมมันก็โดมสวนกันเรียบร้อยเลย แต่คูดาตีนานอยู่นะ 140วิ
I tire of this futile conflict. This is not right. This is not right at all.
อาร์เทลี่ฟาร์มยาวเลย
I will show them how a true war is fought. I will not look the other way this time.
โอ้โหรี skill อ้าวแล
In the name of Zeus, cease or be destroyed!
้ ว รี skill นะครับบอกเลยว่า เปิดก่อนนะครับใส่เดียวใครได้หมด2โดมจะไม่เหลืออะไร โดมเดียวก็แทบจะตายแล้ว1ตัว แบทสมิธโซโล่แมงมัดไม่ได้อะ
This is my responsibility.
แต่ว่าเทลลี่น่าจะโดนครับเทลลี่ เมดเบนมาแล้วครับมานาหมดด้วยครับอันตีเลย อันตีเลย เบ
Stop or be swept away by my fury!
ดูแล้วเก็บไปก็ไม่ได้น่าใช้ใครได้
I will not look the other way this time.
เก็บไปก็ไม่ น่าจะได้ใช้ ไวๆนี่หรอกมั้ง ได้ว่ะโอ้โหกันเบนมาโอ้โหมีนูหมดเลย ชิบหายแล้วมีนูกันหมดปลดให้หน่อย แบทสมิธปลดให้ครับกันเบสเสียบเลยครับผมกดตัวทอง ด็อกเตอร์แตกครับยังไงกันเบสไล่
How can mortals wreak such destruction?
ยิง เมดเบนอยู่ฮะโอ้โหยิงโอ้โหเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ช่วยเลย ตอนนี้ Chronos ก็มีรี skill นะครับแต่ว่าไม่รีดีกว่า ulti จะมาละ20วิเอง
You have no inkling of what you've done!
สไลด์มาโอ้โห เมดเบน teleport หนี อีก15วินะรอ ulti ดีกว่า คุ้มกว่า
This is my responsibility.
มาตอนนี้มี2 โดม ลืมมะเนี่ยน่าจะลืมนะเป็นรองเท้าอินตลอดเลย ผมว่าน่าจะลืมตัวเอาติดแง่งเอาเฮียแล้ว เฮีย เฮ้ยโดนแล้วโดนเลยนี่ไงเป็นไงล่อซื้อ
Only.
แม็กมาขย่มมาครับลีกทีไหมล่อซื้อ <laughs> ล่อซื้อ
ทีหลัง
ล่อซื้อโอ้โดมลิง
มือพี่เลย
มายังไง
ทีหลัง
แม็กมัดมุนหนีอยู่โอ้โหเจอโนแม่เคาน์เตอร์ครับตายไหมตายไหมตายตายมาดิมาทีเดียวเฮ้ยโอ้ติดคลิปไอ้เหี้ยติดคลิปตีคลิปดิมึงตีคลิปดิยืนอื้อทำไมอ่ะ
I will not look the other way this time.
สไลด์ ต่อครับ โนแม่สวนแล้วโนแม่สวนแล้วโนแม่กันแม่เหี้ยโนแม่สวนแล้วแจ๋สวน
มือพี่เลย
ไอ้เหี้ยราชาไม่ตายครับผมเอ็มโยยังไม่ตาย หือกับ ตายโดนไม่ดีชิบหายแต่ไม่ขาดนิดเดียว
This is my responsibility.
ไอ้เวน โนแม่ซื้อเกินเลยอะ มีหลกนิดนึงนะติดคลิปติดคลิปตีกับตาย
I will not look
มาดูว่าโนแม่จะสังหารอาทิตย์ได้หรือเปล่าครับโอ้โหสองทีมีเหลือง นะฮะนิ่มๆ
Never again will I lose my resolve to fight.
ขายอะไรครับขายสนับมือฮะ ทวิมเบดเย็ดเค เอาแล้
This is not right. This is not right at all.
ว บอกเลยว่าไม่เกิน3ทีนะครับ เล่นยากนะไม่มีตัวตันตัวเสกตัวจับเอามันยาก แม่งระแวงที่หายกลัวมันเปิด
This is my responsibility.
แล้วฝ่ายตรงข้ามเสือกไม่มีตัวตีไกลฟรีๆมี โอ้ยจะเลยมีแค่ด็อกเตอร์ตัวเดียวนะซึ่ง damage ด็อกเตอร์ก็ไม่ได้แรงอะไรมากก็ไม่ต้องกลัว ไม่มีตัวตีไกลแบบ
How can mortals wreak such destruction?
โหดๆอะอย่างเช่นฟินอะไรเงี้ยเจอฟินยิงนอกโดมอาจจะจุกได้ เกมนี้ไม่มีเทพฟรินได้ไง โอ้กันเบมีวิงโบแล้ววะ
This is not right. This is not right at all.
นี่แบสมิธมีเซไกแล้วนะครับผม มาลุยต่อ
How can mortals wreak such destruction?
เฮ้ยเบอ้าวโดนเคาน์เตอร์ว่ะ เฮ้ยนี่สไลด์มาครับ ด็อกเตอร์เจอเส
Inkling of what you've done.
มือพี่เลย
ก
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ตบเกลียงลูก
ตีจังเลย
With me by your side, we shall not lose.
เอาไงครับเมดเบน เจ้าอะไรอะซาเวดเหรอ ออกนูกันเบดกันหมดเลยนะ ออกนูกันฮีโร่กันเบดกันหมดเลย แม่งสองกันเดี๋ยวจะงง ไหนครับเมดเบนเอาอาร์เทลี่ได้หรือเปล่าครับ
I will not look the other way this time.
ไม่น่ามีปัญหาโอ้โห อาร์เทลี่นี่แบบขนมกรุบว่ะ เฮียล้างแค้น มา
You are a blight upon this world.
เบะ เบะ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 อุ้ยเกือบไม่ตายเหมือนกันนะทุกคน
You have
ทีเดียวอ่ะ
and gained nothing.
ถ้าอีกทีหนึ่งไม่ตายรอดไปแล้วนะ
My
อ้าวลิงอุ้ยเสียบบาซิมิมาสตันนะครับแล้วคูณ4เรียบร้อยครับฝ่ายตรงข้ามตายหมด
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
How can mortals wreak such destruction?
ป้อมไอ้แดงโดนซ่อมแล้ว
โนแมดทีเดียว โอ้ยด็อกเตอร์ มันรูดไปไหนอ่ะเหี้ยมึงรูดไป ไหน
You have no inkling of what you've done.
มึงรูดไปไหน โนแมดทีเดียวโนแมด แจ๋เอาโนแมดเคาน์เตอร์สวยโนแมดโนแมดโอ้เอา
I will not look the other way this time.
อะไรวะ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เฉย เมื่อกี้ผมกะว่าโนแมดฟาด2นะยังไงโนแมดก็
Stop or be swept away by my fury.
เก็บได้ 2 ตัวแล้วเมื่อกี้นี้ เชี่ยไม่ได้ทั้งตัว ไม่สืบไปตีกันเบสอาจจะถูกแล้วแต่ว่าไม่ตายไง
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใช้ทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเฮ้ย
อ่ะลิงเนี่ยฟันเรียบแล้ว 2 ตัว
ป้อมไอ้แดงโดน
With me by your
ตรงนี้
ซ่อม
side, we shall not lose.
มีวอร์นะ ครับโดนมันอ้าวได้อยู่1ลิงโหไม่โดดสู้วะ ปะโถเอ้ยเลือด100 กว่าไอ้บ้า เมื่อกี้สวนแล้ว
In the name of Zeus, cease or be destroyed!
มาโดนคนออนล่อไหมครับ ใช้ไหมรี skill ไม่ใช้นะฮะ แล้วเมดเบนมาแล้ว และรี skill เลยเฮ้ย burn mana หมดแล้วอ้าวโดมทันนะผม โดมทันก็เรียบร้อยสิจ้า
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
This is not right.
ตบกูยังลูก
This is not right at all.
แตกเลย กันเบนบอก
I tire of this futile conflict.
นี่เทลลี่มีซาเวทแล้วปะ <laughs> ของ damage อย่างเยอะนะแต่แบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้เทลลี่
How can mortals wreak such destruction?
ออกมาเป็นเกนจูโร่นะครับตอนนี้ก็ full แล้วแหละนะแต่ว่า ของ full ไม่ได้ชิ้นใหญ่อะไรมากนะมีเกนจูโร่ critical รี skill ไอเอลเด
I will not look the other way this time.
อร์กับทวิมเบดนะมันเป็นของที่ 2,000 กับ 3,000 ครับถือว่าเป็นชิ้นกลางๆนะไม่ได้ชิ้น rate แพง แต่มันแบบว่า เราเน้น ความสามารถมันดีกว่าอย่างที วิมเบดเนี่ยมันก็เน้นคิวไวไง
This is my responsibility.
เอลเดอร์ก็ เวลากดใช้เนี่ยความเร็วมันได้ถึง90นะครับ แทบจะเร็วสุดแล้วนะครับแต่ราคาโคตรถูก ดูดเลือดอีกข้อเสียก็มีก็คือแน่นอน เวลากดใช้มัน บางนะครับแต่ว่าเวลา
With me by your side, we shall not lose.
มันโดมเนี่ย ในตาเนี้ยนะครับเวลามันโดมก็ไม่มีใครมาตีมันได้ ยกเว้นแต่ด็อกเตอร์นะครับซึ่งก็ไม่ได้น่ากลัว โนแมนมันเล่นตั้งนานมีของแค่นี้ก็วะ3 ชิ้น
Mortals should live in harmony with nature.
โดน โดนไม่มี
How can mortals wreak such destruction?
เห็นแล้วครับเมดเบนมาแล้วมาดู Chronos กูดีกว่า Chronos สไลด์มาตีเมดเบนสวยได้อยู่
You have no inkling of what you've done.
ทีหลัง ขอเก่งกว่า นี้หน่อย
ไม่มีโดมรอดไป อ้าวแมงมัดขยมสวยครับ
This is not right at all.
แมงมัดว่าไงแมงมัดแมงมัดแมกมัดโอ้โหอ้าว บาสมิธได้คิวเฉยเลย อะไรโทเค็นไป
I will not look the other way this time.
นะครับแบทสมิธ ไปที่บ้านมันจบๆไป มีแค่เสกกับใบนะครับที่จะเอา Chronos ได้ตอนนี้ แต่แบบมันไม่มีตังค์ออกไง เสกกับใบก็ราคาแพง
How can mortals wreak such destruction?
<laughs> ของท้ายเกมอะนะ แม่งไม่ได้ฟาร์มด้วยครับผมเรียบร้อยครับ GG ตอนเกมเฉยๆนะครับท้ายเกมนี่ ไหลยาว ด็อกเตอร์อันนี้
I will not look the other way this time.
โอ้โหมีรีโดมด้วย ตายแน่สองตัว สองตัวเป็นอย่างน้อย เฮ้ยเคาน์เตอร์สวย เคาน์เตอร์สวยนี่ครับใจเย็นรอโดมสองตัว
Futile conflict.
แล้วด็อกเตอร์ โอ้โหโนแมด ใจเย็นจริงครับผมยืนดูเพื่อนตายอย่างโหดเหี้ยมเอ้ยได้อีกรีแล้วโดม เฮียเม็ดเบนอึดว่ะ เม็ดเบนอึดว่ะอึดว่ะเม็ดเบน อุ้ยลิงโอ้โห เม็ดเบนอึดจังวะ
I will not look the other way this
ดูดิโดมยังได้ 2 คิวอ่ะ เฮียรี2ทีก็ได้4ตัวแล้วแต่เมื่อกี้บัสมิธได้ไปตัวหนึ่งนะ
I tire of this futile conflict.
โอ้โห 28นะครับกันเบสบอกคอน ไป
This is not right. This is not right at all.
นี่มาห้าก็ตบเรียบ นี่ขนาดเฮลี่ไม่ค่อยเป็นงานนะเนี่ยนะ
Fools! You know nothing of war and bloodshed.
คือไม่รู้นะปกจะเอาอะไรเลยตอนนี้แบบสมองไม่มี ความคิดในหัวเลย
I will not look the other way this time.
ที่นึกออกก็มีรอเรื่องวันพีซอะลุ่มใช่ไหม
Stop or be swept away by my fury!
เอ้ยยังไงครับผม เบ๊ะเบ๊ะ สวย 29
This is not right. This is not right at all.
W ไม่คอนเหนือเหลือ บาร่าอีก1บาร์นะครับผม
This is my responsibility. Fools! You know nothing of war and bloodshed.
เฮ้ย โดนแล้วโดนโนแม่แล้ว ยังไงเอาไม่มีโดมด้วยครับเปิดดัดไปสไลด์เอาไหม โอ้โห3ทีว่ะเฮียแล้วแม่ง ดอกแรกติดตันตลอดแล้วเมดเบนสู้ดิสู้สู้ดิวะ อย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
In the name of Zeus, Caesar be destroyed!
สู้เลย เมดเบนมีคอนตันว่ะอันนี้ เฮ้ยทีแรกแม่งติดตันตลอดเลยนะหลังจากวอล์กเนี่ย ถอยนะครับใจเย็นไม่เอาด้วยนะครับ เป็นผมไฟไปแล้วเมดเบน แต่อาจจะโดนเมดเบนก็ได้นะ เบะเบะเนี่ยเมดเบนไม่สู้
This is not right.
สไลด์ต่อครับ
This is not right at all.
เรียบร้อย ด็อกเตอร์รูดมาครับผมเบะเบะโอ้โห แรงเกินว่ะ
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อย
ไอ้ดวงแม่งดีด้วยนะ เฮียติดตันหลอดเลย 30% โอ้ 30% ก็เยอะอยู่นะ
How can mortals wreak such destruction?
โดม โอ้โหเรียบร้อยครับผม32 คิว
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าได้บอกกูได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
อ่ะ3ทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผม
I tire of this futile conflict.
32 ตัว เลทเกมนี่ของเขาจริงๆครับตัวนี้
This is not right. This is not right at all.
น้าแมวคิติคอลเลยวะ กะแบบว่าตีทีเดียวตายเหมือนกัน
Stop or be swept away by my fury.
ได้กันโอ้โหถุยมึงจะให้กันฟ้าอีบ้า3ทางแล้ว มาให้เลยตอนนี้นะ เกมรู้ผลมาแล้วโอ้โหไบสมิธดับ3-4เลยวะ
I will show them how a true war is fought.
นี่เกนเบดก็เกิด อยู่นะครับ
This is my responsibility.
นี่ <laughs> โนแมดคิวอาร์เท ลี่ได้ตัวเดียวแล้ววะ
You have no inkling of what you've done.
นี่ 3-3
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อย
This is not right. This is not right at all.
ตบกูยัง ลูก เคลลี่เยอะไปจี๊ดหนึ่งนะครับ ถ้ามีตัวซับหรือว่าตัวตันช่วยสักตัวหนึ่งอาจจะช่วยได้เยอะนะ ไม่มีตัวจับ Chronos ก็สบายเลย ไม่มีตัวหยุดอะ
This is my responsibility.
โอ้โห35นะครับผม ก็